แล้วก็จะมาอยู่กับช่องเลยวะ <laughs> จำชื่อช่องไม่ได้ก็ช่างเถอะ แล้วมาอยู่ช่องจริงใจนะครับ
ใครตัวขาวมันไม่อยู่แล้วเนี่ย
ฮะ
อีกอีกตัวไม่ได้อาบน้ำมาหลายวัน
ออกไป ออกไป
ออกไปออกไป
คนหล่อมันจะอยู่ คนหล่อมันจะอยู่เว้ยคนหล่อมันจะอยู่
ออกไป ทำไมพวกเราพี่น้องสุดแกร่ง
พูดเออใช่ครับ
เนาะ
เราไปอยู่กับสองพี่น้องสุดแกร่ง
วัดเอ้ยเอ้ยไหนพี่หวัดดี
แล้วก็มาเล่นเกม Roblox นะครับ แล้วก็มาอยู่ด่านอะไรวะด่านตำรวจ สองคนนะ จำชื่อไม่ได้นะโพลิสเลยอะ
อุ้ยมันอุ้ยมันแอบเอาของเราไป
เอากระทืบกระทืบกระทืบ
เลือกออกไป
กระทืบกระทืบกระทืบแม่งไม่ได้ วันนี้นะครับเราก็จะไปรับเงินนะคุณไปน้ำมันสิครับคุณปอง
อีขาวเอขาว มาบ้านอยู่ไหนกวนกันหมดแล้วเนี่ย
อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ คุณอยู่ไหนน่ะ
ฉันตำรวจเอกนายค่ะ
เอกนายคนบ้าหรือว่าชื่อเอกนายผู้หญิง
นาย เออทนายตั้มรู้จักเปล่าทนายตั้มอ่ะ
โอ้
ทนายตั้ม
โห รถ สุด
เฮ้ยเฮ้ยนี่รถของเราเหรอ
เออ
โอเค
แล้วน้องทำไมน้องไม่สร้างตรงเนี้ยสองหมื่นห้าเดี๋ยวตรงเนี้ย
เออเฉยแล้วรถปองอ่ะ อันนี้เหรอรถปอง
ไม่อยู่นี่
โย
เนาะไม่อยากจะบรรยายแล้วตำรวจ
อ๋อนี่ไง ใช่ไหม
นี่ไง รถปอน
รถปองกับรถพี่เหรอ
ใช่
เดี๋ยวขอขับก่อนดิ
นี่นะครับเรามีสองรถนะครับ
แต่เราขับไม่ได้พี่ขับได้ เออเออต้องต้องขับ
ขับได้ดิปองขับได้ไหมปองปองจะขับได้
หนาวอ่ะ หนาวอ่ะ
ห่มผ้าเดี๋ยวครับ
น่าจริงใจเอาผ้าให้น้องนี้
ปอมไปนั่งเล่นหน้ารถอะมันจะเล่นในบ้าน
<laughs> นี่ เอ้า
หน้าของผ้ากันไปเลยนั่นแหละ
เออ
ได้แล้ว โอ้โห
ทนายตั้มของเรา
นะครับตอนนี้
หนาวมาก
ไม่ตอนนี้เรากำลังจะมาสร้างน้องมาสร้างข้างบนดิ
เออเดี๋ยว
นี่แล้วป้าไม่ติดแอร์ให้เหรอ
เดี๋ยวขึ้นไปก่อน
ห้องป้าทิพย์มีแอร์ยังฟอง
ก็ที่มีนะครับ
ฮะ
ไม่ครับแต่ตรงข้างนอกมี
อ๋อนอกมี ตรงนอกห้องเขากัน
เดี๋ยวบองไปรับเงินก่อน
ไงตรงที่ฟองนั่งอยู่เมื่อก่อนอ่ะ
อืม
กันเป็นห้อง
ไปรับเงิน
ตอนนี้มีเงินหมื่นห้าอยู่เลย
โอ้ยปวนปวนปวน บ้านปวนกันหมดเลยเนี่ย โอ้โหตรงนี้โคตรเยอะ ที่ไม่ได้ใช้มาหลายปีหลายวัน
พี่ต้องมีเงินประมาณห้าหมื่น <laughs>
ไปละได้เงินเพียบรวยคนรวยครับ พี่แล้วใครเนี่ยมันเดินตามปองไอตัวนรกเนี่ย เนี่ยไอตัวนรกเนี่ยมันคือสัตว์เลี้ยงคนเหรอ
สัตว์เลี้ยงไง
อืม
ตอนนี้นะครับผมก็ไปเจอเลยปะ
เจออะไร
ตอนนี้ผมก็กำลังจะไป วิ่งเล่นนะครับ
วิ่งเล่น
ผมวิ่งเล่นเหมือน The Fragger จังหวะนี้ยังไงยังไงยังไงลุงตู่ลุงตู่ชอบต่อยหน้าอะฮะ
โอ้มีสัตว์เลี้ยงสองตัว
จังหวะนี้ โอ้สัตว์เลี้ยงสองตัวนะครับจังหวะนี้ยังไงครับจังหวะนี้อยากเจอมังสักพายกับมังสักพายกับโบโบ วันนี้ผมบ้าครับมันขุดหลุม
เป็นไง แล้วเป็นไงครับคนรวยเขาต้องสบายเดี๋ยวผมก็นั่งเก้าอี้ก่อนคนรวย
แป๊บนึงนะครับผม
คนรวย
ผมออกแมปได้ด้วยครับ ผมออกแมปได้
ไหนอะ
<laughs> นี่ไงผมออกแมปได้
โอ้มันออกแมปได้ทุกคน
ไอ้ตัว
เออเออแล้วพี่ไปไหนอะ
เดินอยู่ขอบแม่มัน คุณก็ไปเล่นของคุณสิ
ผมก็ไปทำงานอยู่เนี่ยคนรวยก็ต้องทำงานเนี่ย
ผมกำลังขับรถลุงแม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 งลุงตู่อยู่ครับผม คุณจะมากับผมไหมล่ะ
เดี๋ยวผมไป บ้านคนเต็มไปหมดเลย
ไปแล้วไปแล้วเออ
มาแล้วหน้าบ้านโอ้ โห
เดี๋ยวผมจะลิฟโดนลิฟลิฟรถนะครับ อ้าว นี่ลิฟรถลิฟรถอันนี้ปิ้ว
คุณรวยครับมีสัตว์เลี้ยง
ผมก็มีอ่ะคุณคุณอย่ามาอวดเถอะ
โอ้เออคุณมีสัตว์เลี้ยงกี่ตัว ผมผมมีสองตัว
ผมมีสองตัว
โอ้โห ต่อต่อไปผมจะมีสามตัว
เลี้ยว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 กดเลี้ยวดิกดเลี้ยวมา
ที่ใครมา ไอ้โจรมันมา ฉันตำรวจเอกชินิยินค่ะโอ้ยมันเผารถ
โอ้ย
ฉันตำรวจเอกค่ะ
ยกล้ออ่ะ
ฉันตำรวจเอก
กำลัง
ชนมันชนมันตำรวจชน
ผมชื่อผมตำรวจโจ ผมตำรวจโจครับ
ผมทนายตั้ม
เย้ ฮู้หนีแล้ว
โอ้ยมันชนกูเนี่ย
มึงฆ่าน้องตาย รีบรีบจังหวะนี้อากีน่ามันกีมีเฮาอากีน่ามันกีมีโฟ
โอ้ยชนคนรวยเฉย โอ้ยชนคนรวยเฉย
คนรวยบ้าเลยล่ะอากีน่าจะเป็นมีหมื่นพอบอมชื่อนุ่งตู้ดูพอมชื่อในเมือง
ฮะ อาเมื่อมีตลับเอซี่
อานีน่ามันกีมี เยอะ ว้า สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมก็ตกแมปใน อี พี รอบสุดท้าย
O R R นี่คือ U
เซนาเมนาเลเวเลชู
A
เซนาเบราบาดีบาดีดู เยนาเบดเลิฟเลิฟตู
ไอ
Somebody buddy buddy too Say na be just live and live you
ผมชอบกินปลากระป๋องและลุงตู่
โอ้โห ปากดี
สวัสดีครับผมชื่อจริงใจแล้วผมก็อยู่บนหัวลุงตู่แล้วผมก็ต่อยลุงหัวลุงตู่แล้วผมก็ตายไปแล้วไม่รู้เออสวัสดีครับผมชื่อจริงใจแล้วผมก็อยู่บนหัวอะไรวะอะไรวะอะไรวะสร้างสร้าง
เอาไปแต่งตัวดีกว่าคนรวยต้องแต่งตัว
เซนาบีเวดี้เวดี้ท
นับู
ป้าขี้เกียจลุกปิดพัดลมให้หน่อยดิ
เฮ้ย ไม่พี่ใจปิดเลย
เนี่ยปิดพัดลมให้ป้าหน่อย
โอเค
หนาวแล้วจะจะแข็งตายแล้ว
ผมผมก็หนาวเหมือนกันจะแข็งตายเหมือนกัน
ผมเป็นตำรวจนายเอกนะครับ
เยอะ
ผมมีโล่ ผมมีพ่อคนเดียว คนอื่นไม่ใช่พ่อของผม พ่อผมนั้นวิจารณ์ได้ เดิน Walking Dog โทนี่เกมซูมิคานู
เป็นไงแต่งตัวอย่างเท่ครับคนรวย
นี่นะครับผมมีโล่กัปตันอเมริกา
นี่ นี่ดู
ผมมีโล่กัปตันอเมริกาครับ
คนรวย
นี่ผมมีโล่กัปตันอเมริกา
เฮ้ยของฉันของพ่อให้หน่อยดิ
ผมบอกไว้ด้วย
แม่คนรวย เฮ้ยไปเอามาจากไหน
ผมไปซื้อมาครับ
โอ้ยของข้านะ ข้า
ของข้าว่าเหรอ
มันเปิดไม่ได้
ไปเอาปืนมาจากไหนอ่ะ
มันเป็นไร
ฉันไปสร้างมาไง
ไหนอ่ะตรงไหน ไหนอ่ะตรงไหน
ตามบอก
ไหนอ่ะตรงไหนอ่ะ
ก่อนจะจบโอ้โห
ไหนอ่ะตรงไหนอ่ะ
มาดิ
ไหนอ่ะตรงไหนอ่ะ
ฮะ
ลุงลุงมาเนี่ยสวัสดีครับลุงเดินเข้าบ้านเลย
สวัสดีครับ
ยา
ยังยัง
ตลกเล่นตลก
ครับผม
ลุงใครอ่ะ
น้องลุงชารู้จักเปล่า
ลุงชาติ
พอรู้จักอยู่
ลุงชาติ
เก้าอี้
น้องมาข้างล่างดิ ข้างล่างเนี่ย
ลุงพลมา
พัดลมไง
บ้าน
ไหนปืน
เฮ้ยหนูได้ยินบู
ไหนปืน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ไป
มันเปิดไม่ได้
คือเรื่องของเรื่อง
มัน
อ๋อ
ข้าเพิ่งสร้างมานี่เอง
แล้วถอดปลั๊ก
ไป
ข้าวมีโล
ไปข้างนอกแล้วก็ลืมถอดอินเทอร์เน็ตแล้วที่นี่พอกลับมามันก็
ขอดีเตอร์เน็ตนะ <laughs> เสียงจะหมดเนื้อจะไม่ได้
ลืมลืม
น้องไม่เอาเงินหรอ
เพราะตอนก็
ถอดอินเทอร์เน็ตออก
แล้วมันก็ไม่ connect เลย
เออ
ผมมีพ่อคนเดียว คนอื่นไม่ใช่พ่อของผม
อ้าวลุงก็มาสวัสดีลุงกันยัง
สวัสดีครับ
โอ้โห
เออลุงมาติดโดนเหรอเอาไม่ใช่ลุง
โดนนะบ้าเลยล่ะกล้องวงจร
วันจันทร์ติด
โดน โดนเปล่า
โดน
ใช่ไหม
เออบังเอาโล่ไม่ได้อ่ะ พี่บังเอาโล่ไม่ได้ อยากได้โล่กับตัน กดตรงไหนอ่ะโล่
ไป
มันไม่ก่อนไง หามันหากล้องไม่เจอ
เรามันก็ทำไม่
อ๋อ
ก็ทำแบบที่ทำได้ไปแล้วนะแต่ไม่รู้ทำถูกไหม พอทักมันไปก็มันไม่
มันก็
มันก็มันก็ขึ้นหานะแต่มันขึ้นหาไม่ได้พี่
เยอะ
น้องไปสร้างให้พี่หน่อย ไอ้ชั้นบนอ่ะ
ด้านบน
เสียงปี๊ดปี๊ดที่ไอ้จอยเห่าเลยนะ
เออ มันต้องใช้เงินห้าหมื่น
เกมไปเหรอ
โอ้ยพักก็ไม่ได้เลยอุตส่าห์เป็นคนรวย
เนี่ยบอกเป็นผู้ช่วยสุดคู่
มันปิดไม่ได้อ่ะ
นะ
แก่งไง
เออก็ใช่ไง
โทรศัพท์กด
เอาของพี่เลยพี่ก็เอาของพี่
หามัน
โอ้ยหนูลงไม่ได้
พี่ดูได้
ขึ้นมา
เออมันลงมา
แกก็ขึ้นมาดิวะไอ้กาก
ก็ ก็นี่แชร์ไง ไม่ได้
แกจะขึ้นมาไหมไม่ขึ้นมาฉันปามือถือทิ้ง
หนี
เซ็ต
หนี
ก็ไม่ไม่แชร์ก็คือไม่
หนี
ขึ้นชั้นบนบอยขึ้นชั้นบน
หนี หนี
ขึ้นชั้นบนดิบ้าเอ้ย
ทำไม่
หนีออกจากบ้าน
ขึ้นชั้นบนไปขึ้นชั้นบนก่อนดิ
เออ
ไม่เข้าหรอกบ้าน
หนีออกจากบ้าน
เพราะว่า
ไปขึ้นชั้นบนดิบ้า
ไม่หลับไม่นอน
นั่งดูโทรทัศน์
โอ้ยมาช่วยพี่ซื้อหน่อย
ไหนอะตรงไหน
เ
โอ้ยเดี๋ยวนั่งอืมสบายว่ะ
ดี๋ยวก่อน ปั๊บ
พี่พี่ล็อกไว้
สบายว่ะ
แกยังไม่ออกฉันจะฆ่าแก
เข้าไวไฟก่อน
สบายว่ะ เออก็ได้ก็ได้ไปช่วย
มา ตามพี่มา
ก็ได้ไปช่วยเลย
ก็มันเป็นอะไรนะ
ไม่งั้นฉันจะ
เจเจ
ออกจากเกมแล้วไม่ได้กับแก
รหัสอะ
เจเจ
ไม่
ศูนย์แปดเก้า
เอ้า
ไม่ได้ล็อกไว้
ตรงไหน
ขึ้นมาไอ้บ้า
ศูนย์สามหนึ่งหกศูนย์เก้า
เออขึ้นในขึ้นชั้นบน
จะสนใจไหม
ทำไม
เอาสีซื้อสีฟ้าดิ
เออแต่ว่ามาทำไม
เสียง
ไม่ฟีด
วู้อะไรอะอะไรเอ่ย
อะไรเอ่ย เฮ้ย
ได้ปืน
ปืนไหนอะ ตรงไหนดิ
อ่า
โอ้โหเดี๋ยวลองอะได้ไหม เอาปองไม่ได้อะ
ปี๊ดปี๊ด
ปองได้อะไรเนี่ย
ที่ตอนทำมันก็ปี๊ดนะแต่ว่ามันมันมันไม่มันไม่ได้
ไหนปองไม่ได้อะ ต้องทำไง
โอ้ยทำไมเองไม่กดสามจุดล่ะ
มี
อ๋อสามจุด
มีนี่พอ
แล้วลูกกระเป๋า
เป๋า
โอ้
รีเซ็ตยัง
อ๋อ
หาดิหาเองเลยโอ้
ไม่ใช่ไอเนี่ย เซ็ตสิ รีเซ็ตสิ
โอ้ โอ้ยแล้วพี่พอยิงอ่ะ
อยู่ในกล่องของ
ไม่มันกดได้เลยนะ
หึ
พอพอยิงอ่ะ
ไม่ใช่กล่องไอ้
เท่ไหม
กล่องมัน
ยิงเท่มาก
กล่องกล่องไหน
อะไรวะ
ออกจากตรงไหน
ไม่ได้เป็นเอานี่ออก
โล่นะ มีโล่นะ
เอาเอาเอาเรื่องชีวิตไปทำ
มาดิครับเอออัดหน้าไม่เลยงัดหน้า
ที่เป็นอย่าง ที่นั่นแหละมันไม่ใช่คนที่คนที่ของเรา
โอ้ ยกำลังเอากระเป๋าอยู่
อะไรมันไม่โดน damage
จริงโทรศัพท์เนี่ย
โอ้ย
เออมีมีมี
แกเป็นคนหรือเปล่าวะเนี่ยแกเป็นคนหรือเปล่าวะ
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวปืนปืนปืน
เหมือนจะไม่ได้ใช่คลิปอะไรวะเนี่ยคลิปคนบ้าเมื่อเล่นเกมนี้
ไม่คิดอะไรวะ
พ่อผมวิจารณ์ไม่ได้
ปิดแมสทำไม
นะ
เป็นโควิดเหรอ
ไม่ได้เป็น
มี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 แล้ว
แต่เรา เราต้องเราต้องให้ก่อนป้องกันทุกคน
อืมสอง
อะไรเอ่ย ว้าว
ตอนนี้
ได้ดาบม่วงสุดแกร่ง
ยังไม่ได้เลยเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยจะ
โคตรโหด
ทำทำไม
ไม่ลอง damage ไง
โอ้ยก็ไปลองกับคนอื่นสิ
น้องอยากได้ไหม น้อง น้อง น้องพี่เป็น fire fire
พี่ไม่อยากเล่นเกมอื่นแล้วไม่อยากเล่นเกมนะ ปวดตา
นั้นผมขอปิดคลิปไอตู่นะครับเอ้ยไม่ใช่ไอตู่ไป